บ้านเดี่ยวแลนซีโอคลิปเพชรเกษมอ้อมใหญ่
ห้องนั่งเล่นกว้างได้พื้นที่เหลือๆ ส่วนมุมรับประทานอาหารวางได้ 4-6 ที่นั่ง ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยกว้างใช้งานได้จริง มาต่อกันที่โซนห้องครัว แยกเป็นสัดส่วนใช้งานได้หลากหลาย จะ built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวหรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้ ไปต่อกันที่ชั้น 2 ดีกว่า บ้านที่นี่เนี่ยเขามีมาให้มากถึง 3 ห้องนอน พาไปดูห้องนอนแรกกันค่ะ เป็นห้อง master bedroom เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับห้องที่โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลย ห้องนี้เนี่ยสามารถวางเตียง king size ได้สบาย และยังมีระเบียงเอาไว้ชมวิวอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังมีมุมเอาไว้ทำ walk-in closet ได้ และห้องนอนนี้เนี่ยยังมีห้องน้ำในตัวสุขภัณฑ์ครบครัน ส่วนห้องน้ำส่วนกลางชั้น 2 เนี่ยก็กว้างใหญ่และใช้งานได้จริง ไปต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 และ 3 ใครจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องอเนกประสงค์ก็ได้ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามฟังก์ชันการใช้งานเลย หรือว่าถ้าจะปรับเป็นห้องนอนเนี่ยก็สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้อย่างสบายๆ
บ้านฟังก์ชันดีราคาเริ่มเพียง 3 ล้าน คุ้มขนาดนี้มีแค่ที่นี่แลนซีโอคลิปเพชรเกษมอ้อมใหญ่